ตอนนี้ผมก็จะนำท่านผู้ชมมาพบกับ ศิลปะท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้านนะครับท่านนั่นก็คือท่านผู้ใหญ่เยือนผลงาม ท่านเป็นผู้ผลิตรายการผ่านสื่อวิทยุชุมชน ว่าด้วยของการผลิต แล้วก็เป็นบทเพลงจากท้องถิ่นว่างานภาษาบ้านผมก็เรียกว่าบทเพลงจากท้องถิ่นสวัสดีครับพ่อเยือนผลงาม
สวัสดีครับ
เป็นยังไงตอนนี้สบายดี
สบายดีครับ
แต่เรื่องของบทเพลงเนี่ยจากท้องถิ่นเนี่ยพ่อเยือนเนี่ยถือว่าเป็นศิลปินของชุมชนบ้านจำรุงคนหนึ่ง ถึงนำวิธีการทำยังไง
คือ คือ จะเรียกว่า ศิลปินก็ไม่ใช่
อ๋อ
คือมัน เราทำเพลงเนี่ยมันเหมือนเป็นการเรียนรู้
อ๋อ
ผมชอบบทเพลงลูกทุ่งเป็นชีวิตจิตใจก็เลยอยากจะลองเรียนรู้ในการแต่งเพลงดูว่าเราแต่งเพลงออกมาแล้วจะ คนเขาจะพอรับฟังได้ไหม
แล้วมีบทเพลงอะไรบ้างที่พ่อเยือนแต่งเองเนี่ยมีเพลงอะไรบ้าง
อ๋อมีหลายบทเพลงเพลงที่ทำดนตรีมาแล้วกับเพลงที่ยังเป็นเนื้อเพลงสดอยู่ยังไม่ได้ทำดนตรียังเช่นเพลงคลองปากน้ำประแส
อืม อืม โอ้
แล้วก็เพลงสงกรานต์น้ำตาแล้วก็เพลงแผ่นดินของพ่อ
อืม แผ่นดินของพ่อ
เนี่ยมันเป็นบทเพลงที่
อืม
แต่งขึ้นมาลองแต่งก็
ครับ
จะดีไม่ดีอันนี้เป็นการเรียนรู้
อืม
ว่าทำบทเพลงขึ้นมา
ก็อยากจะให้พ่อเยือนเนี่ยให้ร้องให้กับท่านผู้ชมเนี่ย ได้รับฟังสักหน่อยว่าบทเพลงจากท้องถิ่นเนี่ยมันเกิดยังไงยังไงแล้วก็เนื้อร้องมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ มันเป็นบทเพลงแบบเพลงลูกทุ่งครับผมจะลองร้องให้ท่านผู้ชมได้ฟัง
อืม
ว่าบทเพลงมีความหมายอย่างไร มัน เกี่ยวเนื่องยังไง
ครับ
นี่เป็นการเรียนรู้ในการแต่งเพลง ทำกินบนแผ่นดินของพ่อ เพียงพอฉันขอแค่พอกิน เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวินปลูกพืชบนดินไว้กินไม่กลัวอดตายทำกินบนแผ่นดินพื้นเก่า พ่อเราได้มาจากย่ายายปลูกพืชผล บนดินให้มากมายทำกินทำใช้ทำขายเลือกคืนให้แผ่นดิน แผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์ทรัพย์สินเพิ่มพูนไม่มีหมดสิ้นหากขยันประหยัดฝึกหัดอดทนไม่ช้าลูกหลานทุกคนคงมีใช้มีกิน ทำกินบนแผ่นดินฟานทองรุ่งเรืองรองดุจดังสวรรค์บนดิน สุขจังสุขใจเป็นอาจินเพราะเราทำกินอยู่บนแผ่นดินพอเรา ครับนี่คือบทเพลงครับ
มาครับ มาเพราะสมมติภาษาบ้านเราเนี่ยก็เรียกว่าเพราะและเป็นบทเพลงที่ให้แนวคิด
อ๋อ ใช่ใช่
ให้คนใด
คือ ใช่ให้คนได้
ได้สติได้คิดได้ย้อนระลึก
ได้สติคิดว่าคือเราใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
นี่ก็คือ นะครับพอเยือนผลงามท่านถือว่าเป็นศิลปะ พื้นถิ่นศิลปินพื้นบ้านเรื่องของเพลงบทเพลงนะครับ